สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้า Google นะ วันนี้เรามีเว็บที่น่าสนใจมานะครับ ชื่อว่า pointerpointer นะ เราพิมพ์แล้วเราก็ search มาจะได้เว็บอันแรกเลยนะครับ เรากดเข้าไปได้เลย ซึ่งเว็บนี้จะเป็นการชี้นะครับ เป็นรูปสุ่มคนชี้ไปที่เมาส์เรานะครับ ซึ่งถ้าเราเอาเมาส์ออกนอกเว็บอย่างเงี้ยนะก็คือจะไม่โหลดนะ เราต้องเอาเมาส์อยู่ในเว็บอย่างนี้ แล้วก็จะโหลดภาพมา อย่างนี้เลยนะครับ นี่เว็บไซต์มันน่าสนใจตรงนี้แหละ มันจะ random สุ่มมา ให้คนชี้มาที่เมาส์เรานะครับ นี่อย่างนี้ โอเค เดี๋ยวผมลองเรื่อยๆแล้วกันนะ ผมขยายเป็นเต็มจอแล้วกัน มันจะได้ดูแบบง่ายๆ ดูภาพเต็มจอนะ โอเค สักตรงนี้แล้วกัน ดูนะ ฮะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ภาพนี้มัน on air ได้ด้วย ถือซะว่ามันไม่มีอะไรแล้วกัน มันก็แค่คนยืนบนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยนะ โอเค นี่ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้แหละ มันจะสุ่มภาพไปเรื่อยๆนะ ให้คนมาชี้ที่รูปเรา นี่อย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมลองเอาเมาส์ไว้แบบมุมๆแล้วกันนะ ดูว่าเขาจะชี้มายังไง ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะเว็บ โอ้โห มือล่องหนแล้วเนี่ย เราก็เลื่อนรูปไปเรื่อยๆ เลื่อนเมาส์เนี่ยไปเรื่อยๆ โอเค มาดู อันนี้ก็เอาไว้เป็นภาพสุดท้ายแล้วกัน โอเค เดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกันนะ เอาอีกสักภาพหนึ่งปิดคลิปภาพสุดท้าย โอเค ถือว่าเป็นการปิดคลิปที่ดีแล้วกันเนาะ ก็ใครอยากเล่นก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับ